ดร.กีรติ กิจมานวัฒน์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ท่าอากาศยานไทยหรือ AOT บอกถึงความกังวลของนักลงทุนที่มีต่อ AOT กับ King Power ซึ่งเป็นผู้รับสัมปทานหลักจากการเลื่อนจ่ายค่าผลประโยชน์ตอบแทน คุณดร.กีรติยืนยันชี้แจงว่าสัญญาที่ โอ ที AOT ทำไว้มี สอง บริษัทครับ ในส่วนของพื้นที่เชิงพาณิชย์ คือบริษัท King Power สุวรรณภูมิจำกัดหรือ เค พี เอส ได้เลื่อนขอชำระค่าผลประโยชน์ตอบแทนพื้นที่เชิงพาณิชย์เป็นเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งทาง เค พี เอส ได้เข้ามาจ่ายดอกเบี้ยที่ชำระล่าช้าแล้ว และอีกสัญญาคือบริษัท King Power Duty Free จำกัดหรือ เค พี ดี ประกอบกิจการนำจำหน่ายสินค้าปลอดอากร ได้ขยายเวลาไปเป็นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยืนยันว่าการจ่ายล่าช้าของ King Power ไม่กระทบต่อรายได้และกำไรของ AOT ครับ เพราะว่ายังมี Minimum Guarantee ของ King Power อยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทต่อปี พร้อมกับให้ความมั่นใจว่าปีนี้ผลงานของ AOT น่าจะดีกว่าปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะไตรมาสแรกที่นักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มขึ้นถึงร้อยละยี่สิบสอง ทำให้มั่นใจว่าปีนี้เป้านักท่องเที่ยว หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านคน หรือเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละสิบจากปีก่อน มีความเป็นไปได้ครับ